นิทานเรื่องนี้อ่ะจบไหม มันจะเอาเจ้าแพะมันไม่สนหรอกใครโทรขึ้นเมียใครโทรขึ้นแล้วไอ้ญาติคนนั้นมันคือใครเนี่ยผู้สูญเสียเนี่ยน้องเนี่ย นะคะมันคือใคร มันมีญาติน้องอยู่จะคนอยู่หันนะ นะคะตัดออกนะคะลุงแพ้นะตัดออกไปแล้วคนต่อมาก็คือคนนั้นน่ะ แล้วมันมีอีกอยู่เหรอ แต่คนอื่นน่ะเขาใส่อีโม่งกันเบิดเด้ แต่คนบอกว่ามันกลางคืนเนาะก็เห็นดำๆน่าจะเป็นอีโม่งสีดำมาสั่น เจมสวัสดีค่ะน้องเกม นะคะ FC เอาง่ายๆค่ะนะคะเอาง่ายๆทำไมไม่สืบต่อ เมียผู้ใดโทรขึ้นเขา คือหูกันก่อนแล้วนี่ค่ะ พวกคุณทำอะไรนะคะนางเชื่อว่านะคะเวรกรรมนะคะมีจริงค่ะนะคะ หนีนรกหนีกรรมบุคคลหรอกค่ะนะคะเนาะ นะใส่ร้ายเขาเนี่ย ไม่รู้แหละ ใครกระทำอ่ะอาจจะกระทำหรืออาจจะไม่เจตนาหรือปกป้องใครอยู่รู้ทั้งรู้ นะคะก็เพราะลุงรู้นั่นแหละลุงแพ้รู้นั่นแหละถึงให้ไปตรวจซ้ำน่ะถึงได้เขามาเอาตัวเองอยู่นั่นน่ะไอ้พวกนั้นนะคะแทนที่จะสงสารคนที่เขารักลูกตัวเองด้วยใจ กลับมาเล่นเขาไปด้วยน่ะกรรมได้น่ะนะ กรรมค่ะกรรมบ่แบค่ะนะคะเว้นกรรมเด้อจ้ะนะคะ คอยได้เว้าในเมื่อเนี่ยคอยศูนย์ อะไรที่มันน่าสงสัยเยอะแยะค่ะแต่เขาไม่สืบเขาไม่เอา เพราะเขาพุ่งเป้าจะเอาแต่เจ้าแพะ จะเอาแต่ลุงแพะ นั่น พี่น้องเอ้ยนะคะพี่น้อง นะถือใจนะคะก็กดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้องนะคะข่อย เว้าขึ้นมาข่อยได้โต้นเพิ่นนะคะ ค่อยเพิ่งรู้นะคะ วันนี้นะคะ FC นิทานเรื่องนี้นะใครก็ไม่รู้ค่ะไปเซ็นนะคะให้เขานะคะจับพี่สาวตัวเองน่ะ ข่อยเลยศูนย์ไงจริงๆข่อยบ่เว้าฮอดเจ้าจักเทีย ข่อยฮู้อยู่เต็มอกว่าอะไรคืออะไรโดยซ้ำ ข่อยบ่ได้มาตามหาผู้ร้ายดอกแต่ข่อยว่าหมดเจ้ามันเฮ็ดเกินไปแล้ว เพิ่นไม่เคยใส่ร้ายเจ้าเลย เพิ่นไม่เคยนะคะ ปักปำหรือบอกเจ้าหน้าที่ว่าสงสัยหมดเจ้าเลย แต่เจ้าใจร้ายใจดำ ทำอย่างนี้ได้ยังไง เฮ็ดได้จังใดเฮ็ดได้ลงคอลายเส้นบาปน่ะ บริโตนเพิ่นตี ถ้าเขาผิดข่อยสิบ่ว่าจักหน่อยเลยอันนี้มันไม่มีอะไรน่าสงสัยเลยคนที่น่าสงสัยน่ะมันเป็นอีกนะคะ ฝ่ายหนึ่งอีกต่างหากล่ะ ว่ามันคืออะไรพวกคุณทำอะไรกัน โอ้ ข่อยเว้าเราข่อยแค้นข่อย กำความลับไว้ ว่ามันหลายเติบอยู่เด้อ เคยว่านะคะ ใครไม่รู้ค่ะนะคะ ที่สนิทกับคุณตาดาวอังคารเองนะคะ ที่นางไปติดตามอยู่นะคะ นิทานดาวอังคารนะหน้านะคะ น่าจะโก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 อะไรเนี่ยค่ะ น่าจะรู้อะไรมากอีกคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ FC แต่เพียงแค่เขาไม่พูด แต่เขาถึงรู้ไงว่าลุงแพ้ไม่ผิดไง เขากับครอบครัวเขาถึงอยู่เคียงข้างลุงแพ้อยู่นี่ไง เพราะเขาอาจจะรู้อะไรดีๆจากนะคะ ตาดาวอังคารเหมือนกันกับฉันนี่แหละ หยุดทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะนะคะ ขนาดพ่อตัวเองยังพากันไม่รัก พ่อเตือนก็ด่าพ่อ แม้แต่พ่อตัวเองนะคะ ยังจะทำร้าย ถึงขั้นเอาปืนนะคะ ขู่พ่อกันนะ มันคืออะไร พวกมันไม่กล้าหรอก มันยังด่าพี่สาวมันอยู่เลย ป้าร้องจุก มันยังบอก ให้เอาไว้ร้องตอนผัวติดคุก สะใจแล้วสิทำคนอื่นได้อะ ถ้าลุงแพ้ติดคุกนะคะ เขาก็มีความสุขในคุกนั่นแหละ แต่นะคะ คนที่เป็นคนที่เอาเขาเข้าคุกโดยที่เขาไม่ผิดนะคะ พวกคุณจะได้รับกรรม กรรมจะติดพวกคุณไปสู่ภพหน้าชาติหน้าอีก แน่นอนค่ะนะคะ แต่ค่อยเชื่อว่าลุงจะรอด นะคะ ตัดคลิปสั้นกว่า